สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda Accord นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G8 Navi นะฮะ นี่นะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมาเปลี่ยนจอใหม่นะครับ เป็นจอ Android นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมกันหลังจากการเปลี่ยนจอเป็นจอ Android ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้ติดตั้งกันไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ส่วนวิทยุตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิม เราเปลี่ยนแค่ชุดกรอบด้านบนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของ FM นะฮะ ถ้าเราจะใช้วิดีโอด้านบนนะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็น AUX นะครับ โหมด AUX เพื่อที่จะนำสัญญาณเข้ามาผ่านตัววิทยุตัวนี้นะครับ กดเล่นให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของYouTube นะครับที่โหลดมา ผมขอไม่เน้นเสียงเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะฮะ เอาเป็นแค่ภาพก็พอนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็คือ control พวงมาลัยตัวนี้นะฮะ ก็คือ control ตัวนี้นะครับ ผ่านโหมด AUX นะฮะ มาในส่วนของในกรณีสมมุติว่าถ้าเราอยากจะฟัง FM นะฮะ เราก็เปลี่ยนโหมดเป็นที่ FM นะฮะ ซึ่งนี้จะเป็นส่วนที่ไม่เกี่ยวกับตัววิทยุแล้วนะครับ เราก็สามารถปิดวิทยุได้เลยนะครับ แต่นี่โอเค เราไปฟังเสียงจากตัว Android นะฮะ จอ Android นี่นะครับ
โรงเรียนหาเงินจาก
ก็ในส่วนของ Android ก็ทุกคนก็สามารถที่จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่ามีอะไรบ้าง เช่นพวกแอปต่างๆ แผนที่นะครับ พวกแผนที่ พวก Play Store ต่างๆนะครับ ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปลงมาได้ทั้งหมดนะครับ นี่ในส่วนของวิทยุนะครับ หลักการทำงานก็คือมีอยู่แค่ 2 อย่างนะครับ นำเสียงเข้ามาผ่าน AUX ของตัววิทยุนะครับ control พวงมาลัยก็คือจะเป็นการ control วิทยุตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่กันอีกรอบนึงนะครับ นี่นะฮะผมนี่นะฮะ มาในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้องมองหลังเดิมนะครับ ออกจากกล้องมองหลังก็จะเป็นโหมดวิดีโอเดิมนะครับ ในส่วน control ตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนโหมดก็คือเปลี่ยนได้แค่ตัวด้านล่างอย่างเดียวนะครับ หลักๆการใช้งานก็มีอยู่แค่นี้นะครับ โอเค ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะฮะก็สามารถจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.thaicar-accessories.com นะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถติดตามผลงานการติดตั้งทางเพจถูกใจ Thaicar shop นะครับ วันนี้ผมเล็กจาก Thaicar-accessories ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ